มีแล้วชีวิตแบบดีขึ้นแน่นอนแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ใน channel กับมินนะคะ ใน mintwicha นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งซื้อบ้านนะว่าแบบมีอะไรแล้วชีวิตจะดีขึ้น คือเราจะมาบอก 4 อย่างด้วยกันนะคะ ที่คนมีบ้านมีแล้วเนี่ยชีวิตแบบดีขึ้นแบบมากๆ ชีวิตแบบสะดวกสบายมากๆนะคะ ก็คือเราเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจระดับหนึ่งนะทุกคน แล้วมันมีสิ่งพวกเนี้ยแล้วมันก็แบบเอ้ยชีวิตแบบค่อนข้างดี เราก็เลยจะมาบอกนะคะว่าสำหรับใครนะคะที่ซื้อบ้านใหม่หรือว่าย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่นะคะ แนะนำ4อย่างนี้ที่ต้องมีค่ะทุกคน เรามาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ทุกคน นั่นก็คือประตูไฟฟ้านะคะ อย่างเรานะคะอยู่เชียงรายเนาะ เดี๋ยวเราเนี่ยแปะลิงก์ Facebook ที่เราแบบจ้างเขามาติดตั้งนะคะ ก็คือเป็นของช่างเดี่ยวค่ะทุกคน จะบอกว่าตอนนั้นน่ะจ้างมาน่าจะประมาณแบบไม่11,000ก็14,000นะ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือเขาจะมาติดตั้งตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบไอ้มอเตอร์เนาะตรงนี้นะคะ เขาจะสอดสายนะคะ ตรงดินตรงนี้นะ ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะ มันจะมาต่อตรงนี้ นี่เข้ากับตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับนี่เลยค่ะทุกคน เป็นกุญแจอัตโนมัตินะคะ มีให้ด้วยกัน3พวงนะ ซึ่งเราอะใช้มาประมาณแบบ 2-3 ปีแล้วอะแบตเตอรี่มันยังไม่หมดเลยทุกคน ก็จะมีแบบเปิดปิดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบหยุดเนาะ เดี๋ยวเราลองเปิดนะ นี่ค่ะทุกคนชีวิตแบบค่อนข้างดีแล้วเราก็หยุดเนาะ หยุดนี่ได้ แล้วเราก็ปิดนะคะ เนี่ยมันดีมากๆนะคะทุกคน ก็คือจะบอกว่าเวลาที่ฝนตกอย่างเราอะขับรถไปกับแฟนใช่ไหม เราก็แบบไม่ต้องเกี่ยงกันเลยจ้ะว่าใครจะลงไปเปิดประตูรั้ว คือมันดีตรงนี้แหละ คือถ้าฝนตกแดดร้อนอะไรเงี้ย เราไม่อยากลงไปจากรถ อยากแบบขับเข้ามาในโรงรถ แล้วก็เปิดประตูโดยไม่โดนแดดโดนฝนนะคะ ตัวนี้เลยประตูรั้วไฟฟ้าคือแบบ must อะแบบ the must อันดับแรกที่ต้องมีนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ไปดูอันดับ2ที่แบบอันเนี้ยเราว่ามันก็ต้องมี ก็คือว่านี่เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสวนบ้านเราใช่ไหมทุกคน ซึ่งเราเนี่ย ไม่ออกมารดน้ำต้นไม้แน่นอน <laughs> เขาบอก เพราะเป็นกิจกรรมที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างเสียเวลาสำหรับชีวิตเรานะคะ เราก็เลยให้น้องนะคะ ก็คือเหมือนเป็นน้องเขยมาทำเป็นที่รดน้ำอัตโนมัติค่ะทุกคน ทุกคนจะเห็นนี่ใช่ไหม นี่มันจะเป็นเหมือนสปริงแบบว่าเอาไว้รดน้ำนะคะ แล้วก็มีท่อนู่นค่ะทุกคน ต่อไปแบบตรงรั้วอย่างเงี้ย ต่อไปยาวอย่างนี้เลยนะ ไปตรงนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะ ข้างหลังบ้านก็จะรกนิดนึงเพราะว่าไม่เคยเปิดเลยเพราะกลัวจิ้งจก <laughs> อันนี้ค่ะทุกคนนี่อันนี้นะคะเป็นที่รดน้ำอัตโนมัติเนาะ เป็นตัว setting เนาะก็คือต้องต่อกับก๊อกนะคะแล้วก็ต่อนี่เนาะแยกเป็นสองฝั่งนะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวาของบ้านนะคะแล้วก็สามารถแบบ setting เวลาได้เลยทุกคนว่าจะรดกี่ครั้งกี่โมงนะคะกี่ครั้งต่อวันอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ครั้งละกี่นาทีอะไรเงี้ยเดี๋ยวอุปกรณ์พวกนี้นะคะเหมือนน้องเราก็จะซื้อตามแบบโฮมโปรไทยวัสดุอะไรเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวเราพยายามจะหาลิงก์ Shopee ให้เนาะว่า มันแบบซื้อที่ไหนซึ่งแบบมันดีกับชีวิตมากเลยทุกคนอย่างเราอะก็เซตไว้ให้รดน้ำแบบ6 โมงเช้า6 โมงเย็นอะไรเงี้ยครั้งละแบบ20 นาทีอะไรเงี้ยชีวิตก็ดีไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แต่ก็ได้แบบไงต้นไม้เขียวๆอะไรอย่างงี้ทุกคนต่อไปนะคะอันดับ3จะบอกว่าอันเนี้ยก็ควรมี <laughs> นั่นนะคะก็คือนี้เลยค่ะก็คือที่ทำน้ำแข็งอัตโนมัติค่ะทุกคนนี่เลย Automatic Ice Maker นะคะจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่กินกาแฟทุกเช้าเนาะจะมาให้แบบใส่น้ำแข็งไว้ในนี้แล้วก็มาบิดบิดเอาออกอะไรเงี้ยไม่จ้าไม่ทำนะจ๊ะอันเนี้ยเขาก็เป็นแบบ automatic เนาะ Ice Maker มากับตู้เย็นนี่เลยค่ะฮิตาชินะของเราเป็นแบบตู้เย็นฮิตาชิเนาะเราเติมน้ำยังไงใช่ไหมคะนี่ค่ะมันจะมีที่เติมน้ำข้างล่างนี้เนาะเราก็ดึงออกมาเลยนะนี่แล้วก็เปิดฝาตรงนี้นะคะแล้วก็นี่เลยมันก็จะดูดน้ำเข้าไปก็เติมเติมเติมแล้วก็ใส่เข้าไปคือมันก็จะทำน้ำแข็งตลอดเวลาค่ะทุกคนก็จะบอกว่าชีวิตค่อนข้างดีดีมากๆนะคะน้ำแข็งก็คือแบบอย่างนี้เลยทุกคนนี่ ดีเป็นก้อนอะไรเงี้ยตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องแบบมาบิดมาเติมน้ำใส่ไอ้ตรงแบบรางนี้อะไรอย่างนี้นะคะอันเนี้ยก็จะบอกว่าควรมีเหมือนกันค่ะทุกคนต่อไปนะคะอย่างสุดท้ายที่ควรมีอันเนี้ยจะบอกว่าเมื่อก่อนอะไม่ได้ซื้อแต่ซื้อแล้วชีวิตแบบดีแบบดีอีกแล้ว สิ่งนั้นนะคะก็คือนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะทุกคนนี่นะคะเป็นเครื่องอบผ้าทุกคนของ Electrolux เนาะนี่ของ Electrolux นะคะ จะบอกว่าดีงามสุดคือเครื่องนี้เราอะซื้อใน Lazada เนาะเดี๋ยวเราจะพยายามหารุ่นแล้วก็แปะให้นะคะก็คือว่าก่อนหน้านี้ก็คือซักตากใช่ไหมเวลาฝนมาเวลาอะไรมาก็ต้องแบบรีบไปเก็บมาพับอะไรเงี้ยหลังจากมีเครื่องอบผ้าก็คือแบบดีอยากจะซักตอนไหนก็ได้ดึกดื่นค่ำคืนแต่มาซักแล้วก็ผ้าที่ได้ออกมาก็คือแบบนุ่มมากทุกคนอย่างของเราอะเอาไว้อบอย่างเดียวทุกคน 8.5 กิโลนะอันนี้นะก็ดีอะก็คือใส่ผ้านวมได้1ผืนค่ะทุกคนข้างในก็จะมีเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีตะแกรงอันนี้เราก็ต้องแบบเอาฝุ่นที่มันกรองนะเอาไปแบบเอาออกทุกครั้งหลังที่เราอบนะคะเครื่องนี้มันจะมีที่ต่อออกไปข้างนอกด้วยเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างร้อนค่ะเวลาที่เราอบผ้าเนาะมันจะระบายความร้อนตรงนี้ค่ะทุกคน แล้วมันจะร้อน คือจริงๆอ่ะมันจะมีต่อตรงนี้แล้วก็ออกไปข้างนอกเนาะ ก็อย่างของเรานะคะ เวลาเราอบผ้าใช่ไหม เราอ่ะก็ต้องเปิดหน้าต่างห้องครัวค่ะทุกคน หรือว่าเปิดไอ้ตัวนี้เนาะ ตัวดูดลมพัดลมดูดอากาศนะคะ มันก็จะช่วย เราก็แบบ happy มากๆอ่ะคือแบบดี สรุปว่ามันดีมากๆนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่แบบเพิ่งมีบ้านใหม่ หรือว่าจะซื้ออะไรเข้าบ้านดีนะคะ แนะนำเลย4อย่างเนี้ยทุกคนมีแล้วชีวิตแบบดีขึ้นแน่นอนแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนละกันเนาะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ